Good morning Guten Tag สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมในช่อง Vivi นะคะ มาเลยมาเลย มาเลย เช้าเช้าวันนี้ เมนู เบาๆนะคะ แต่มีประโยชน์นะคะ ได้ทั้งวิตามิน ซีได้ทั้ง ธาตุอาหารนะคะ อาหารสุดยอด ไปเลยค่ะเช้าๆโย Fit and Firm นะคะ Birkenmuesli กากอาหารนี่นะคะ กากอาหารทำจากข้าว corn แต่ทางนี้เขาจะเรียก Birkenmuesli Birkenmuesli นะคะเช้าๆตื่นขึ้นมากากอาหารที่ทำ จากผลไม้แห้งทำจากข้าว นะคะ แล้วก็เรามาเทลงใส่ ถ้วยแล้วก็เติมโยเกิร์ตลงไป นะคะขั้นตอนที่สองก็เอาโยเกิร์ตลงไป แล้วบางคนก็อาจจะเพิ่ม นมนิดนึง ใส่นมลงไปนิดนึง ในถ้วยนี่ค่ะ ถ้วยเตรียมเอาไว้แล้วก็หั่นผลไม้ลงไป หั่นผลไม้ลงไปนะคะ หนึ่งแล้วก็ ตื่นเช้าๆนะคะ อาหาร อิ่มได้ นานมีประโยชน์ต่อ สำหรับสูตรนี้สำหรับคนต้องการ ลดไขมัน นะคะ ลดไขมันในร่างกายลดคอเลสเตอรอล ก็เช้าๆตื่นขึ้นมาค่ะหนึ่ง อันนี้คือ แค่นี้นะคะได้ตั้ง6 ชั่วโมง บางคนก็อาจจะไปทาน มื้อเดียวมื้อเที่ยงเลยก็ได้นะคะ แต่เช้าๆก่อนไปทำงานต้องเพิ่มพลังงานนะคะ เบาๆสมองกวงๆไปเลยหุ่นดีๆนะคะ ลดไปเลยหน้าท้อง กาแฟดำมะนาว นี่ เช้าๆนี่กาแฟดำร้อนๆบีบมะนาวลงไปหนึ่งซี่นะคะ มะนาวแล้วก็ใส่ พริกไทยดำครึ่งช้อนชาบางคน แต่รสชาติจะไม่อร่อยใส่พริกไทยนะคะ อันนี้ก็คือสูตรที่หนึ่ง ใส่มะนาวมะนาวเขียวมะนาว แต่ต้องเป็นมะนาวล้างให้สะอาดจากบีโอ มะนาวสีเขียวหนึ่งชิ้น เตรียมไว้แล้วก็ได้มะนาวอะไรก็ได้หมดนะคะ บีบมะนาวลงไปในกาแฟดำเคยนำเสนอเพื่อนๆลงไปนะคะบางคนต้องการลดเท่าไหร่ อันนี้คือสูตรลดน้ำหนักเลยตรงเลยนะคะ เห็นผลรวดเร็วใน1อาทิตย์คุณจะเบาตัวเบาท้องนะคะ เพราะว่า สิ่งที่ เพื่อนๆทานลงไปบางคนอาจจะทานเนื้อสัตว์ติดมันอาจจะทานมันจะไปสะสมในช่องท้องนะคะ รีดออกมาเลยด้วยกาแฟดำมะนาว นะคะ แล้วก็อันนี้สูตรจะทานตอนเช้า หวานเบียร์เลน เบียร์เคนมุสลีทานกากอาหารใส่นม ใส่โยเกิร์ตอันนี้ได้ 2 in 1 บางคน เลิกงานมาเหนื่อยๆต้องการพลังงานก็โปรตีนก็ได้จากนมสดนี่ไงคะ ได้จากนม UHT นมนี่แกทานแค่นี้ค่ะไม่ชอบน้ำตาลก็จะมาทาน น้ำผึ้งน้ำผึ้งมันจะหอมหวานมากเลย นะคะบางคนได้ต้องการก็ใส่ น้ำผึ้งลงไปก็ได้นะคะ อันนี้เช้าเช้าไปทำงานก็เบาตัว ทานตอนเย็นใส่นม ใส่ กากอาหารเลยนะคะกากอาหารมีประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะแล้วก็เป็นสูตรฟิตเนสที่ได้ผล สูตรหุ่นดีนะคะเทลงไปเลยในถ้วยนี่ที่เราเตรียมไว้ เราต้องการเท่าไหร่ล่ะคะเราทานคนเดียวเราก็ตามจำนวน นะคะอาจจะเป็นหนึ่ง พอประมาณให้เราอิ่มนะคะเทลงไปแล้วก็มาหั่นผลไม้ใส่ ลงไปเลยใส่นม บางคนอยากทานรวมกันหมดไม่ต้องแยกก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่แค่นี้แล้วแต่ชอบ ใส่ โยเกิร์ตรสผลไม้ลงไปนะคะ แค่นี้แล้วก็สูตร ฟิตเนสวันนี้ fit and firm นะคะ แล้วก็จะ อยากหุ่นสวยหุ่นดีทำเลยค่ะ นะคะอย่ารอช้า ไปกันเลยนะตื่นขึ้นมาวิวิก็ จะ ดอบด้วยกาแฟดำนะคะเพราะว่ารีด แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำเลยอันนี้คือรีดหุ่น รีดไขมันนะคะ อันนี้ สูตรกากอาหารนี่ก็ เป็น สูตร หุ่นดีหุ่นสวยอยากหุ่นดีหุ่นสวยก็ต้องทาน กากอาหารพืชผักนะคะเขาก็จะผสมแห้งมาแล้วแต่เรามาใส่นม อีกครั้งหนึ่งเพื่อ เพิ่มวิตามินสูง โปรตีนและวิตามินนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆอันนี้ได้ผล 100% นะคะกรุณาดูแลสุขภาพและหุ่นด้วยนะคะเพื่อน ไปกันเลยค่ะอยากหุ่นดีหุ่นสวย รีบทำเลยนะจ๊ะ บอกไปแล้วนะเพื่อนสาระดีๆแลกเปลี่ยนกัน บ๊ายบาย see you.